สวยงามมากครับดู แม่บ้านสับเกียร์แล้วครับพร้อม รถข้างหลัง สวัสดีครับ เจอนักปั่นด้วยกันครับทักทายกันครับ โหลงเนินครับตอนนี้ไม่ต้องปั่นครับสบายมาก เร็วที่ใช้ครับ46ครับ46 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับดูแม่ม่านไฟริ้วเลยครับ ดูนะครับ เร็วมากครับ ลงเนินนี้ครับชอบครับแต่ว่าตอนขึ้นโอ้โหอย่างเหนื่อยอะ เนินสร้างแง้วครับตรงนี้เนินที่จะทะลุไปวัดยานครับ เห็นไหมครับ ดูบรรยากาศข้างทางครับ
ดูข้างบน
น่ารักแล้วหมาใครวะ
อืม
หมาใครสวยจังเลย
เรื่อง
มาเร็ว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  มาเร็วมาเร็ววิ่ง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 เร็ว เร็ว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  นี่นะครับเรามาถึง อ่างเอ้ยไม่ใช่อ่าง วัดยานนะครับ นี่ครับเป็น สระน้ำ ขนาดใหญ่อยู่พอสมควร เดี๋ยวเราคิดว่าเราจะปล่อยปลาคนละ2 ตัวครับ วันนี้วันพระครับก็จะทำบุญสักหน่อย นี่ครับก็ยังจะมีคนมาออกกำลังกายอยู่ครับ ฝั่งนี้นะครับคนที่เขาอยู่ฝั่งนี้เขาจะมาวิ่งแถวๆนี้ โหปล่อยหมดแล้วลื
ปลาตัวใหญ่
มถ่ายวิดีโอไว้ ปล่อยปลาครับวันนี้ ปล่อยเสร็จแล้วลืมถ่ายวิดีโอไว้มีรูปอยู่เดี๋ยวถ้ารูปมันอันนั้นได้เดี๋ยวจะลงไปด้วยกัน นี่นะครับมาปล่อยปลาปล่อยกบ วันในวันพระ ให้อาหารปลาด้วย โยนไปเป็นปลานะ ปลาเล็กๆจะชอบมาหลบอยู่ตามป่าก่อนนะครับก่อนที่เขาจะแข็งแรงแล้วค่อยเขาออกไปข้างนอก เขาออกไปข้างนอกไม่ได้ครับ สระบ่อนี้น่าจะมีแต่ปลาตัวใหญ่ๆมากครับข้างใน
ไหน
เรา ปล่อยปลาเสร็จแล้ว เราเอานี่ไปคืนเขา
เพราะว่าเขาคิดตังค์ด้วยไม่ใช่เหรอ เขาต้องคิดหมดอะเพราะ เอาเป็นคิดเลือดไปเลยเชื่อหนูเถอะ
หลังจากเราปล่อยปลาเสร็จนะครับเราก็จะไปต่อ เรายังไม่รู้จุดมุ่งหมายที่แท้จริงว่าเราจะไปทางไหนนะครับวันนี้ ปั่นมาเรื่อยๆครับ คืออยากออกอ่ะอยู่บ้าน ก็นานเงี้ยตื่นเช้ามามันก็อยากจะออกมามันจะสดชื่นครับ แต่ไม่รู้เราจะไปไหนวันนี้เราว่าจะตรงไปทางนู้น เราจะลองไปดูกัน ครับ ซื้อน้ำก่อนไหมคะ แวะซื้อน้ำก่อนครับ เนี่ยร้านป้าเนี่ยมีน้ำ ซื้อน้ำก่อนครับ หลังจากที่เราแวะซื้อน้ำเสร็จนะครับ เราก็เดินทางต่อครับแต่เรา เนี่ยผมเข้ามา ตรงวิหารเซียนนะครับข้างหลังนะครับ เส้นนี้มันไปออกตรงไหนยังไม่แน่ใจเพราะว่าไม่เคยมาครับเนี่ยวันนี้ ก็เลยลองเข้ามาดู น่าจะไปออกถนน331เหมือนกันครับเนี่ยดูบรรยากาศนะครับ นะครับ นะครับมองเห็นไหมครับวัดยานเอ้ยไม่ใช่วัดยาน มองเห็นไหมครับไอ เขาชีจันทร์ครับ แต่เส้นนี้มันจะเข้ามาตรง วิหารเซียนนะครับ เราก็เลยเข้ามาทางนี้ดู ไม่มีทางจักรยานในป่าด้วยนะมากเนี่ย นะครับ เห็นไหมครับนั่นน่ะเขาชีจันทร์ บรรยากาศดีมากครับ ร่มรื่นครับทางนี้ ผมไม่เคยมานะครับผมเพิ่งมาวันนี้แหละ เพิ่งเปิดเส้นทาง ไอ้แม่บ้านเขาอยากมาเขาลองมาดูเส้นนี้มันจะ ทะลุ331ได้เหมือนกันครับเส้นนี้ เห็นป้ายแล้วว่า331นี่นะครับ ดูเส้นทางครับมีแต่ต้นไม้ เขาชีจันทร์จะอยู่ลูกนู้นครับเห็นไหมครับ อันนี้เราอ้อมมาจากอีกฝั่งหนึ่งครับ น่าจะเป็นทางลัดมากกว่าไม่ใช่ทางอ้อม ทางลัดที่ไม่ต้องขึ้นไปทาง ไร่องุ่นนะครับ ที่มันลัดออก331ได้ทางนี้ คิดว่านะครับ เนี่ย นี่ครับดูบรรยากาศ ถ่ายด้วยปั่นด้วยมือเดียว นะครับมีแต่ป่าน่าจะมีเห็ดมั้งอะไรเงี้ย น่าจะไม่มีคนมาหาเห็ดถ้าเป็นบ้านเรานี่โห ฝนหลังฝนเนี่ยหายเต็มเลย อ๋อนี่ไงถนน331อีก3 กิโลครับ สัตหีบ24 23 โล โอเครู้แล้วครับเส้นทางที่จะออกไหน ครับ เฮ้ โอเคไหมรู้ยัง อือหือ นั่นแหละ เดี๋ยว รอถ่ายอีกที เขตห้ามล่าสัตว์ป่าเขาชีโอน ลองดู ถามเขาดิ เข้าไม่ได้เหรอครับ อ๋อ เดี๋ยวขอถามหน่อยครับอันนี้มันเป็นที่ท่องเที่ยวหรือว่ายังไงครับ
มันเป็นหน่วยงานเขตห้ามล่ากับสถานีเพาะเลี้ยงค่ะ
อ๋อแล้ว
ถ้าเที่ยวชมได้ก็แค่ชมสัตว์เท่านั้น แต่ว่าช่วงนี้มันปิดยาวเลย
อ๋อโอเคครับเข้าใจอยู่ครับ
มันเข้าออกประตูเดียวมันไปไหนไม่ได้ มันขี่วนไม่ได้
อ๋อไม่ผม
ระยะทาง
ไม่เคยมาเพิ่งมาครั้งแรกครับลองมาเข้ามาถามดู โอเคขอบคุณครับ นี่นะครับ ที่จริงก็เข้าไปดูสัตว์ได้นะครับในนี้ครับเป็นที่เพาะสัตว์ป่านะครับที่ เพาะเลี้ยงสัตว์นะครับ แต่ว่าตอนนี้มันอยู่ในช่วงโควิดที่เขาต้องคุมเข้มมาห้ามเข้าครับตอนนี้เขายังไม่เปิดนะครับ แต่ผมไม่เคยมานะครับเนี่ยผมเพิ่งมาเนี่ยแหละเพิ่งมาเจอนี่แหละ แต่โอกาสหน้าถ้าเขาเปิด คิดว่าน่าจะมาดูอีกรอบนึงครับ ชอบอยากเข้าไปดูสัตว์ ป่าครับ แต่ทางนี้วันนี้เขาไม่ให้เข้าเราก็ ทำตามที่เจ้าหน้าที่บอกนะครับอันนี้เราก็แค่ผ่านมานะครับเพราะเนี่ยประตูนี้ก็ยังปิดอยู่เลยครับไม่ให้เข้า เขาออกได้ประตูเดียวครับ ที่จริงน่าจะเข้าไปทางนี้แล้วทะลุ331เอ้ยทะลุ เส้นเขาชีจันทร์ได้นะครับ แต่ทางนี้เราก็เลยมาทางนี้ <coughs> นี่นะครับป้าย331ออกขวานะครับ อ๋อนี่วัดยานไปตรงครับ นี่นะครับ อ๋อ เดี๋ยวเราก็จะออกถนน331นะครับ เลี้ยวซ้ายเอ้ยเลี้ยวขวานะครับ331ทางนู้นก็จะไปวัดยานเหมือนกันครับ โอเค นี่ครับเห็นต้นไม้ไม่ได้ครับแวะถ่ายรูปก่อนนั่นนะยาวเลยครับ แต่อันนี้น่าจะเป็นที่ส่วนบุคคลนะครับ เขาห้ามเข้าครับก็เลยเห็นว่าต้นไม้ข้างทางก็เลยแวะถ่ายรูป ดอกไม้ก่อนไปต่อครับ ดอกไม้สวยครับ หมาเฝ้าหน้าบ้านเต็มเลย ได้ยินเสียงลิงเสียงชะนีครับน่าจะเป็นชะนี ได้ยินหรือเปล่าไม่แน่ใจ กล้องได้ยินหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าผมได้ยินครับ ขวา นะครับ 8 โมงแล้วครับแต่ว่าไม่มันยังร่มยังมืดอยู่เลยครับตรงนี้มันเป็นป่ายางข้างๆแล้วก็ตรงข้างถนนมันจะเป็น ต้นประดู่ครับ เต็มข้างถนนเลย แล้วก็ช่วงนี้มันจะเป็นหน้าฝนเนาะมันก็จะเป็นแบบ หญ้าข้างทางรกทึบอยู่ครับ แต่ถ้ามาปั่นนะครับแนะนำให้มากัน2 คนขึ้นไปดีกว่าครับ คนเดียวไม่แนะนำครับถ้าไม่ใช่คนพื้นที่นะดูแล้วมันเปลี่ยวๆครับ เราก็ไม่รู้จักทางครับเพราะเราไม่เคยมา เราก็เพิ่งมาอ๋อจำได้แล้ว ที่เราปั่นมาเจอตรงข้างสะพานที่มันมีป้ายใหญ่ๆใช่ไหม อ๋อนะครับเนี่ยครับเรามาเจอทางออกแล้วเราผ่านตรงนี้ครับแต่ว่าเราผ่านจาก331ทางนู้นครับเราไม่ได้มาเส้นนี้ รถมา เจอลิงขอถ่ายรูปลิงก่อนครับ นู่นน่ะบนต้นไม้นั่นน่ะไม่ต้องเยอะเลย หนูกลัวมันทำไมอ่ะ ให้ดูลิงก่อน <laughs> หนูกลัวมันทำไม ดูลิงก่อน นะครับมาจากฝั่งข้างหลังครับ ตอนนี้ โอ้คนก็มาทำบุญเยอะแยะเลยครับ นี่ครับ อ๋อคนเขามาทำบุญเยอะเลยครับ นะครับ ระวังรถข้างหลังนะคะ มีรถข้างหลังด้วย
กินข้าวต้มค่ะ
โอเค ได้
ข้างหลัง
ไม่เจอ
ชอบนะจ๊ะ ขายไปเราเก็บแล้ว
ข้าวต้มหางอ่ะ นี่ใช้ข้าวต้มหางครับ ข้าวต้มหาง
ไม่ออกก็ลูก รถทำมาอะไรไม่ค่าฝากลูก
ใส่รถไว้ก่อน กินข้าวต้มหางเดี๋ยวไปจอดกินข้าวต้มก่อน
ค่ะ อายุค่ะ
เราซื้อข้าวต้มหางมาครับเดี๋ยวเราจะจอด พัก ที่ กินข้าวต้มแป๊บหนึ่งครับเติมพลังก่อนเดี๋ยวเราค่อยไปต่อ นี่ครับมันมีที่พักรถ ร่มรื่นมากครับ นี่ครับมีที่จอดจักรยานด้วยครับ แต่ว่ารถผมน่าจะไม่เข้าครับเพราะล้อมันใหญ่เนี่ย มีที่จอดจักรยานนะครับ เดี๋ยวจอดก่อน เอาได้อยู่ ได้อยู่ครับได้อยู่ จอดกินข้าวต้มหางก่อนแม่บ้านอยากกินข้าวต้มหางครับ ตัวเองห่อข้าวต้ม <laughs> กินหมดแล้ว จอดกินก่อนนะครับ พักแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยว ไม่ได้เสียแล้วนะ แกะดูก่อนค่ะ เนี่ยครับดูบรรยากาศ พักผ่อนริมน้ำ
เขาไม่รู้นะว่าแบบนี้มันเสีย
นี่นะครับ เมื่อกี้เรามาปล่อยปลาฝั่งนู้นครับ นะครับ
เหรอ
ฝั่งนู้นครับแต่ตอนนี้เรา อ้อมไปข้างหลังนู้นนะครับอ้อมไปทางนู้นทางนู้นทางนู้นแล้วก็ย้อนกลับเข้าจากข้างหลังวัดยานนะครับเข้ามาทางนี้
ไม่ดีอ่ะ
แล้วเราก็มาออกมาทางนี้ครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่ในเขตพื้นที่วัดยานอยู่ครับนะเห็นที่ขาวๆนะครับมันจะมีทางแยกออกไปทาง ซากแง้วครับเดี๋ยวเราก็จะไปซากแง้วต่อแล้วก็กลับบ้านครับ
ไม่ค่อยดีอ่ะ
โอเคครับ แม่บ้าน บอกว่าข้าวต้มหางไม่ค่อยจะดีแล้วครับ
เนี่ยเหนียวเหรอ
ชิมดูก่อนนะครับถ้ามันเสียก็อย่ากินนะครับ โอเคครับพักแป๊บนึงครับ
ดูอ่ะ
ไปต่อครับ เสร็จแล้วพักกินข้าวต้มเสร็จแล้วก็ไปต่อ ยังอยากเห็นอยู่
มันไม่ขึ้นมาแล้ว
ไม่ขึ้นมาแล้วไปก่อนค่ะ ต่อนะครับเดินทางต่อกลับบ้านแล้วครับดำเนินสร้างแง้วเสร็จก็ลงไปทางอ่างมะประชันอีกรอบนึงครับ แล้วก็ยิงตรงกลับบ้านเลย นี่ วันนี้เราก็ย้อนกลับมาตลาดจีนอีกรอบหนึ่งครับแต่วันนี้แม่บ้านมาด้วย นี่ครับ สวยมีโคมไฟเต็มเลย แล้วก็เลี้ยวซ้าย นี่ครับ บรรยากาศมีโคมไฟเต็มเลย วัดสามัคคีประชารามนะครับ หรือถ้าเขาเรียกกันคิดว่าน่าเขาเรียกว่าตันหมันครับตรงนี้ เพราะว่าตอนนี้ผมอยู่ในเขตตันหมันครับ เนี่ยครับ เมรุ เนี่ยโบสถ์ที่วัดสร้าง ก็จะตรงออกไปทาง ซอยเนินเลยครับ ออกไปทางตุ้มกลมตันหมันแล้วก็ทะลุ ซอยเนินตรงวัดสุทธาวาสคิดว่าน่าจะไปทางนู้น อันนี้เป็นซากนอกอ่างเก็บน้ำซากนอกครับ